อ่าโทษพี่น้อง น้ำเซบั้งไฟทางฝั่งพุ่นล้นแล้วพี่น้องล้นฝั่งแล้ว น้ำขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้องเบิ่งเลย ตอนนี้ท่วมเกือบทุกปีอ่าโทษโทษอีกจุดหนึ่งพี่น้อง บอนเดินที่เพิ่นจัดงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซ
บ่าวสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านท่าค้อเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตคลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเบิ่งน้ำของ อยู่หน้าวัดบ้านท่าค้อเนาะ บริเวณหาดบ้านท่าค้อหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าน้ำสิขึ้นสูงส่ำใดเนาะ แล้วก็สิไปอัปเดตอยู่ทางบ้านด่านปากเซให้พี่น้องเราได้เบิ่งเติม ตอนนี้น้ำของยังบ่ได้ลงง่าย เซบั้งไฟก็ยัง บ่ลงคือกันพี่น้อง เอ่อตัวน้ำสิล้นฝั่งแล้วพี่น้อง หน้าวัดบ้านท่าค้อ ท่วมหมดละหาดบ่อนเขาเจ้าลิ้นปีใหม่ลาวหรือว่าสงกรานต์ อ๋อตัวมวลน้ำมหาศาล ท่วม อีกประมาณแมตรปลายสิเข้าเดินวัด ท่วมมลหาด ท่าค้อ หรือว่าสวนของพี่น้องชาวบ้านที่เพิ่น ปลูกมันเผาปลูกสาลีนะ ศาลาแคมป์วัดโอ้ไปได้บ่ มันสิบ่ฮักบ่ ท่วมมันเลย พี่น้องเขามันก็กำลังไหลมองอยู่ โอ้นี่พี่น้อง หาดท่าค้อบ่เลย ฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งไทยละ ปีใหม่ลาวนี่มีหาดนะเพิ่นเปิด ให้แขกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้เนาะ มีวงดนตรีมาลง อากาศดี ลมเย็นคักขนาดไปเดินทางต่อพี่น้องไปเบิ่งระดับน้ำเซบั้งไฟ อยู่ทางบ้านบัวไข่ ทางบ้านอันพอละปากเซบั้งไฟแล้วก็สิไปเบิ่งบ้านด่าน บ้านด่านน่ะน้ำยังท่วมอยู่ตอนนี้น้ำยังบ่ทันได้ลงเลย ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาสัง เมืองไซบุรี ไปเบิ่งน้ำเซบั้งไฟอยู่บ้านบัวไข่ อ๋อโทษพี่น้อง น้ำเซบั้งไฟทางฝั่งพุ่นล้นแล้วพี่น้องล้นฝั่งแล้ว ฝั่งบ้านท่าม่วงเมืองหนองบกแขวงคำม่วน ทางฝั่งบ้านบัวไข่ยังบ่ทันได้ล้นเทื่อเนาะ เพราะว่าทางนี้มันสูง ทางพ้นต่ำเนาะ ไหลท่วมสวนท่วมที่ทางของพี่น้องทางพ้นแล้วนี่ มีบ่อนต่ำบ่ห้อยทางบ้านท่าม่วงเมือง หนองบก น้ำไหลเข้าละ ยังบ่ทันท่วมเฮือนท่วมซ่านเนาะแต่ว่ามันท่วมสวนท่วมนา เฮือนซ่านยังบ่ได้รับผลกระทบ จริงถ้าฟังบนนี้สูงขนาดได้ ทางฝั่งสะหวันนะเขตยัง ประมาณเมตรปลายละสิไหลท่วมละ น้ำฝนพี่น้องเอ้ยน้ำฝนตกมาในทางเหนือพุ่น ตกมาทางหัวเซบั้งไฟพุ่นละเนี่ย แล้วก็น้ำห้วยน้ำ น้อยหลายสาขาไหลลงมาโฮมใส่กันตอนนี้บ่าวสอนอยู่บ้านปากเซบั้งไฟ เมืองไซบุรีเนาะ อันนี้เป็นปากเซบั้งไฟแล้วพี่น้องเนี่ยน้ำเซบั้งไฟไหลลงมาสู่น้ำคลอง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งบ้านด่านปากเซ ทางน้ำคลองเลยน้ำเซบั้งไฟยังขึ้นสูงอยู่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ทางบ้านด่านน้ำยังท่วมอยู่บนเก่าเด้อน้ำยังบ่ลงเถอะพี่น้อง เจ้าหน่อยสิพาไปเบิ่งเนาะ ทางหน้านี่ไปบ่ได้แล้วเนาะเป็นดอนฮอของ บ้านปากเซบั้งไฟ เอามายืนยืนอยู่จุดนี้จะสามารถแนมเห็นธาตุพนมพี่น้อง สูงขนาดธาตุพนม ดอนกลางน้ำคลองนี่ก็น้ำท่วมเรียบร้อย เดินที่เพิ่นจัดงาน ของเที่ยวบ้านปากเซบั้งไฟในแต่ละปี อยู่บนนี้ก็สิมีด่านข้ามไปอำเภอธาตุพนม เป็นด่านพรผัน ทางพ้นจะมีตลาดนัด ไทยลาว พี่น้องทางฝั่งลาวเขาจะเอาอาหารเอาเครื่องไปขายหลาย ทางฝั่งสวรรค์แล้วก็หนองบก โดยเฉพาะเป็นอาหารธรรมชาตินะพี่น้องลาวเขาสลายเป็นคนไปอะ เปิดวันจันทร์ตอนเช้ากับวันพฤหัสตอนเช้าเนาะ ผู้ใดจะข้ามไปก็ข้ามไปได้ บ่ได้ใช้พาสปอร์ตหรือว่าใช้ บัตรผ่านแดน ตัวอื่น ขัวข้ามน้ำเซบั้งไฟ ขัวเล็กปูพื้นด้วยไม้เนาะ ทางเข้าไปในบ้าน ด่านเนาะ โอ้น้ำขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้องเบิ่งเลย ไปบ่ได้เนาะ
โอ้ยมันระลึกเสียงที่ไปนี่แหละได้
มันขึ้นกว่าเก่าบ่นี่
เจ้าคือบ่โง่พูด
บ่เอามาถ่ายรูปไปซื่อ มันขึ้นกว่าเก่าบ่เฮามา มื้อนั้นนี่
กลัวเก้าขึ้น้
โอ
มันน่ะขึ้นบ่ร้ายปานใดมื้อนี้นะ
คอยขึ้นเนาะ
ค่อยขึ้น
โอ้คือสิบ่ลงง่ายแล้วครับเบิ่งนี่ ยังโดนสิลงเลย
แล้วมันจะได้หดห่อเขา
เด้อเฮือนเขาเจ้าก็ท่วม ชั้นลุ่มเนาะ ใครจะมีเฮือนสองชั้น คือสิอยู่โดนอยู่พี่น้องเอ้ย ที่เคยท่วมผ่านมาละแม่นอยู่จนฮอดบนเขาประดับดินเพิ่นเว้า เราถ้าติดตามนำกันเนาะ ฝากทางพี่ก็ท่วมเหมือนกันเลยบ่อนนี้มันต่ำเนาะ น้ำเซบั้งไฟดันขึ้นมา ฝากทางวัดบ้านด่านปากเซ บ่อนนี้ท่วมเกือบทุกปีแล้ว ปีกายนี่ก็น่าจะท่วมบ่อนนี้นะ โซนทางทางภาคนี้พี่น้องเอ้ย มีขัวข้ามไปทางฝั่งนั้นเนาะน้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย ใครจะว่าขัวสูง พี่น้องเอ้ยน้ำขุ่นพร้อมเนาะ เรือนหลังนี่ท่วม พักขนาดไปเลย ใครจะเป็นเฮือนสองชั้นเนาะ บริเวณ เดินโรงเรียนประถม เหยียบห้อยพี่น้องเลย เป็นทะเลสาบ อ่า ขี่รถมาเบิ่งโซนนี่พี่น้องเลย อ๋อ เหยื่อมาทางไหนพี่ลึกครับวะ ท่วมเรียบห้อยไปบ่ได้เนาะ อะ ไปบ่ได้ ลุยเลยบ่ได้บ่ <laughs> เลิกจะบ่ล่ะ เราเข้ามาถ่ายรูปซื่อๆ <laughs> มาถ่ายรูปซื่อๆ ท่วม ไปขี่เรือเหรอพี่น้อง อ่าโถ่ บ่อนนี้มันต่ำ โซนแคมเซแล้วเนี่ยโซนแคมเซบั้งไฟโซนนี้มันมีทางปูคอนกรีตเลยโอ้คักพอดีพี่น้องเลยเป็นบ้านใหญ่พอสมควรนะบ้านด่านปากเซนี่แต่เบิ้งคนปูฮอดใส่นะ บ่าวสอนยังบ่เคยมาโซนนี้จะคือเนาะส่วนเราจะไปโซนทางทางด้านเนาะโอ้คนปูมาฮอดนี้ปูมาสุดนี้โอ้มาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องเด้ฝั่งนั้นเป็นฝั่งบ้านปากเซบั้งไฟเมืองไซบุรีน้ำยังบ่ได้ท่วมบนทางหน้าคือขัวข้ามน้ำเซบั้งไฟขัวเล็กสองฝั่งคำม่วนสวรรณเขตน้ำไหลแห้งอยู่แต่ว่าบ่มีฟองคือน้ำของน้ำของมันเป็นตาย้านพี่น้องพี่น้องเคยฟังเพลงนี้บ่น้ำท่วมบ้านด่านปีนี้คนที่น้องอย่าเปลี่ยนใจอย่าได้ลวนเลคดเหมือนสายเสบั้งไฟเพลงของประวานต่อยให้ต่อยนิพนธ์เนาะเป็นห้องไว้ใจโดนเอาละเพลงน้ำท่วมบ้านด่านเนาะท่านคือสิเคยได้ฟังมันท่วมเป็นจุดเป็นเขตเนาะพี่น้องบ่อนใดต่ำมันก็ท่วมเบิ่งตามสภาพนี่คือสิยังดนพี่น้องเอ้ยมันสิลงบางเทื่ออยู่ฮอดเป็นเดือนบางเทื่อนี่บ่อนี่แหละหนักแฮงใครจะมีทางเว้นเนาะมีขัวข้ามไปทางวัดขัวเบตงเลย ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะ อีกจุดหนึ่งพี่น้อง บอนเดินที่เพิ่นจัดงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซ น้ำขึ้นมื้อนี้บ่าวสอนมา สามสี่มื้อก่อนน้ำยังบ่ได้หลายปานนี้ได้นี่ รถจักรคือสิไปบ่ได้แล้วบ่กล้าไปย้านตกขุมเนาะ เบิ่งน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ลงง่ายแล้วเบิ่งคักนี่ เมื่อนั้นบ่าวสอนยังขี่รถจักรลุยไปทางเบื้องขวานี่ได้นี่ตอนนี้บ่กล้าไป มันก็บ่เลิกแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันขุมหรือบ่มีขุมหั้นนะย้านอันตรายพี่น้อง เป็นทะเลสาบไปเลยเนาะ เฮือนเจ้าก็ท่วมเรียบร้อย ใครจะเป็นเฮือนสองชั้นเนาะ บางทีก็อยู่ฮอดเป็นเดือนมาแล้วน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกทางเหนือพุ่นน้ำป่าน้ำฝนน้ำห้วยน้ำห้องไหลลงมา สมทบกันเนาะ ขึ้นสูงกว่าเก่าพอสมควรเนาะ เอาใจช่วยพี่น้องสู้ๆเนาะเฝ้าระวังเฝ้าติดตาม วันนี้ก็ฝนบ่ได้ตกแล้ว หวังว่าคือสิลงไวอยู่เนาะ โอเคเนาะมานี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน เป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้กำลังใจบ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี